ชยาสนากตาพุทธเชตวามารังสวาหานาังจตุสั์จาสะพังรสังเยปิไววิงสุนาราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกะกาสภะีปฏิทิตามัยหังมัทธะเกเตเตมุนิสารา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทะวิโรจเนสังคโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุนากโรโรหะถะเยเมอนุนุรุตโธสารีปุตโตจติคณีโกทันโยปิธิภาคัสมิงโมคันราโนจะวามกีทักขีนีสะวะเนไมหังอาสูงอา นันทะราหูโรกัสสปโฌจะมหานาโมอ,อุพาสูงวามะโสตะเกีศีกัตโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปนโนโสภิโตมุนิปุงขโอกุมารกัสโปเทโรมหีสีจิตตะวาทโกโสมัยหังวาทานีนิจังปฏิทถาสิคุ นาโกรปุโนังคุลิมาโรจะอุป,ปาลีนันทะสีวะรีเถราปัญจาอิมีชาตานราเตติละกามามมะเีสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตศีนูรษาชารันตาศีระติเชนะอังคะมัง เกสุสันติตาละตันนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกังทชักังปัช,ชโตอาสิวามอังคุลิมากะรังระังทขันทโมระปะริตันจะอาชตาหาะพิยะสุตตะกังอากาสิชะ ทังนางอาสเสสาปากะการสันทิตาชินานาวะระังยุตตาสัตตปาการะสังกตาวตาปิตาทันชาตาพาหิรันตนุชัตตุปัทวาอสีสาวิณานะย,ยันตูอนัน,นตชินะเตชะสาวะโมตมี สก,กิจเจนะสทาสัมพุทธ,ธวัชรเรชินะปัญชะระมัชัมหิวิหารดันตังมหิตตเรสทาปาเรินตมังสเพเ,เตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุโตรักสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิขังสังโค สังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัมสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชะเลติภาหุงสหัสสมาพินิมมิตสาวุทันตังครีเมกรังอุทิตโคละเจเซนมารังธานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะาซาปวันตุเตชัยมังการานิมาราติเรกามาพีชุด ชิตาสัพ,พรติงโคโคลำปะนาระวะกะมะขะมะทะัทะยักษ์ขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทกันเตชะซาพวันตุเตชะยยมังคารานินาราคิลังคะชะวรังอติมัตตาภูตังทาวะขีจักกะมะสะนีวะสุ ทารุนันตังเมตตมุสกะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตจซาปวันตเตชยมังคารานิอุคิตาขัดขะมะหิทัตทะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาระวันตังอิทีพิสังคะตะมโนชิตาวามุนินโทตันเตจซาปวันตเตชยมังคารานิกัตตะวานะ กัมุทะรังอิวะครับพีนิยาจินยาจะทุตถะวะจะนังชะนะกายะมัดเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาปวันตุเตชชยมังคารานิสัจ,จังวิหายะมาติสัจจะกะวาทะกีตุงพาวาทาพิโรปิตะมะนางอธิอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชาริโตชิตวามมนินโตทันเตจซาปวันตุเตเชยมังคารานินันโทปะนันทภูชะคังวิภูทังมหิตทิงปุตเตนะ,ทะเทระผู้ชะเคนะทะมาปยันโตอิทูปะทีสะวิธินาชิตวามมนินโตันเตจสาปวันตุเตเชยมังคารานิทุขาหะพิฐิผู้ชะเคนะสุทัต ทหัตถังพรม,มังสุวิธิชุติมิธิภะกาพิธานั่งยานาคเทนะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตเตชะยมังคารานิเอตาปิพุทธชยะมังคระอัตถาคาถาโยวานาวาจะโนทินะ ทิเละลตมตันทีอิตวาเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิฆเมยะนโรสะปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพานินินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจัวัชเชนะโหตุตเตสยะมังคะรังชยันโตโพธิยามูลีสักยานังนันทิวัตโนอีวังตะวังชิวิยะโยโหหิยะสัตสุสะชะยะมังคะรีอะปะราชิตะปันลังเกสีเศปะทาะวิ โอกะคะเรอภิสีกีสะพะพุทธานางังขับปัตโตปะโมทะติสุนักขัดตังสุมังครังสุป,ปะพาตังสหุทธิตังสุขโตสุมุตหุดโตจะยุยิถังพระมะจาลิสุป,ปะทักินัง กายกัมังวาจากัมังปทักขีนั่งปทักขีขีนั่งมโนกัมังปะนีทีเตปทักขีนาปทักขีนานิกัตตวานะรพันทัดเถปะทักขีนี็วันตุสัพมังคะรังลักขันตุสัพพทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาสติภวันตุเต พระวัตุสพะมังคลังรักขันตุสพะเทวตากพระธรรมานุภาเวนะสทาโสตีพระวัตุสพะมังคลังรักขันตุสพะเทวตาสพะสังฆานุภาเวนะสทาสถีพระวันตุเต,ะะต, azar, ต,ต,ตยเทวตาสันติวิหารวาสิณนทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะ ทาเทเนีนะภะวันเตปูชิตาโสถิงกะโรนะธตติถงวิหามะละมันทะเลเถรลาจะามัชนะวะกาพิจะพิขโวสิรามิกาธานะปะตีอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัน สัปปาะปูตาสุขิตาพระวันตุเตชะราภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสะชาตาอัโวปาปะปาติกานิยานิกังธรรมะวะรังปะกิทะเตสะเพปิทุกขัสสะกระโนตุสังขยังถาตุจิรังสมังธมโม ธรรมัทราจาปุขราสังโฆโหตุสมโควะอัายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัมสัมธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอาริยัปะเวทิตาสปะสันนาโหติสัพเปปิปานิโนพุทธาสีสเนสัมมาธารัง ปวัตันโตกาเรีเทวปวัตส,สตุวุธิพายวายสัตตานังสมิสมิทิงทางสมิททางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังอวังธรรมมีนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพธาทุกขับปัตตาจะนิค ทุขาภยปตตาจะนิพพยาสโสกับปตตาจะนิสโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมภตังปุญญสัมภทางสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพะสัมปัติสิทธิยาทานังทัทันตุ สัทยะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวะนาภิรตาหุนตุฆัตฉันตุเทวตาขตาสเพพุทธาปะรับปตาปัจจเกนัจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนะลักขันลักขังพันธาสิสัพพโสหตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาวนณโสตถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพะทวตาสัพพะธรรมานุภาวนณโสตถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพะทวตาสัพพะสังฆานุภาวนณโสตถีโหตุนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชา พระรัตนตรัยด้วยการสาธยายธรรมบทสวดพระสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอองค์ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายธรรมและสาธยาย มนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทาาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียนไว้โครูแปตลอดจนวัตถุมงคลดังวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระพริตจงสำเร็จรศักดิ์สิทธิ์ทุบปรการเทินสาธุ